สวัสดีครับทุกคน Welcome to my channel.
พวกเรากำลังจะไปไหนครับเจเดน It's okay.
จะไปกรุงเทพครับ
ครั้งนี้พาน้องเจเดนกลับไทยในรอบ3 ปี ตื่นเต้นไหมครับเจเดน
ตื่นเต้นครับอามี นั่งรถไฟใช่ไหมมามี
ใช่ครับ เรานั่งรถไฟไปที่เกตครับ
还有面包，还有蛋糕，你要吃蛋糕吗？OK。
เราถึงเมืองไทยแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ เราถึงแล้ว แล้วเราก็จะนั่ง Airport Link ไปโรงแรมนะครับ ถึงโรงแรมแล้วหม่ามี้ขอนอนก่อนนะครับ เหนื่อยมาก
ได้ค่ะมามี
เช้าวันต่อมาหม่ามี้พาเจเดนไปศูนย์วิทยาศาสตร์เจเดนชอบไหมครับ
ชอบครับ มีกาแล็กซี่ให้ดูด้วย
มีอะไรบ้างกาแล็กซี่อ่ะ
I don't know.
Look up.
Go, going to them. Go there.
Go, I follow you. Wow, what view.
Go, look, I mean go.
เจเดนนี่ไงครับ เรามาดูกาแล็กซี่แล้วเนี่ย ดู our planet ใช่ไหมครับ มาดูนี่อะไรเนี่ยเจเดน
Jupiter.
แค่นี้เหรอ ถัดมาก็เป็นโซนบ้านบอล น้องก็อยู่ในนั้นทั้งวัน ถ่ายรูปเยอะไม่ได้เพราะว่าเราไปวันศุกร์มีทัวร์นักเรียนลงมาทัศนศึกษาค่ะ ถึงเวลากลับโรงแรมครับ ยังไม่ถึงโรงแรมสลบก่อนครับ เหนื่อยมาทั้งวัน สลบเลย แต่พอถึงโรงแรมครับ ร่าเริงสดใส จบใน1วันของพวกเรา
ติดตามติดตามด้วยนะคะ